ต้มมะระเหรอครับ 30ครับ เขียวหวานด้วยนะ เขียวหวานเป็นยอดมะพร้าวนะ ติดนะ อ๋อ เดี๋ยวนี้เหลือ4เองนะ มันลดลงไปเยอะ มีหน่อไม้มีเขียวหวานเนาะ ต้มมะระ6 โมงเย็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย6 โมงเย็นเคารพธงชาติ อะไรเนี่ยลูกครับ ว่าไงนะ อ๋อได้ อันนี้ด้วยเหรอ มันบังกระจกมันไม่ได้ยิน นี่รู้สึกมันคึกคักนะ ก็รู้คึกคักเพราะว่าของแพงใช่ไหมไปทำเองก็ไม่คุ้มแล้วร้านเจโดยส่วนมากบางทีเขาก็ไม่ทำกันละหลายร้านนะที่เลิกไปหลายร้านทำไม่คุ้มเขาก็เลิก
อันนี้ก็คึกคักอยู่
ครับแล้วแม่ค้าที่เขาเคยแบบเป็นร้านใหญ่ๆอ่ะเขาเคยเตรียมของไว้เยอะๆตอนช่วงโควิดมาเขาขายไม่ได้ไงถูกไหมร้านถูกปิดหมดเขาก็เลยไม่ซื้อของมาเขาไม่มาสั่งของมาตุนอ่ะฉะนั้นของมันก็เลยไม่มี วัตถุดิบมันก็เลยขาดน้ำท่วมอีกต่างหากก็เลยโอ้โหยิ่งแพงเลยของ ไปจ่ายตลาดนี่ทุกคนบ่นหมดเลยของแพงของแพงของแพงทุกคน
อย่างเมนูอะไรขายดีเช่นยกตัวอย่างผมนิดนึง
มีซั่วไงมีซั่วต้มจับฉ่ายเจ ดีทุกอย่างเมนูถ้าเทศกาลเจมันจะดีทุกอย่างเลยครับ
ผมเพิ่งมาทำไอ้คนละครึ่งไปกี่วันเนี่ย
โอ้ โอ้ต้อง
ถ้าเกิดแบบพูดมาพัดแก้วมันมีบนดอยอ่ะขนาดมันน้ำมันท่วมเนี่ยบนดอยมี
เขา เริ่มพูดเนาะ
สลัดใบสลัดแก้วก็มี แป้งกัน
แม่อย่างขึ้นพวกนี้ส่วนใหญ่ กะหล่ำ
คะน้าผักบุ้งกะหล่ำ กาดขาว
กิโลได้กี่บาทส่วนใหญ่5 ถึง 10
โอ้เป็น100% วะนะครับขึ้นนะ
แล้วผักกระปืนนะแปลงเหรอ
ขึ้นเป็น200ว่ะ
กิโล 200นะขึ้นจากเดิมนะก่อน
180ฮะ ขึ้นจากเดิมก็เท่าตัวผมว่า
จาก100ไป200วันเนาะ
ครับ